กระแตค่ะ
ครับ
ขอเรียนถามท่านวิทยากรอย่างนี้ว่า สมมุติว่าเราให้อ่าเราถูกเชิญไปบรรยาย แต่ว่าคือกลุ่มที่เราบรรยายเนี่ย ไม่ใช่กลุ่มแบบที่เขาเรียนนวด แต่เป็นกลุ่ม เป็นเยาวชนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราควรจะมีเทคนิคในการพูดยังไงคะ
อ๋อ คือ เรื่องนวดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคนฟัง
แต่ว่าคือคนฟังเนี่ย คือ ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนวดเลย แล้วทีเนี้ยเป็นเยาวชนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างสมมุติว่าเป็นไปบรรยายที่โรงเรียนโรงเรียนนายกอย่างเงี้ยผอเชิญไปบรรยายเกี่ยวกับเรื่องนวดให้เด็ก ๆ ได้รู้ แล้วก็ครูบะครูอาจารย์ได้รู้อะค่ะ เราควรจะมีเทคนิคยังไงคะ
อ่าวิธีนำเสนอมันจะมี หลักเกณฑ์แบบนี้นะครับ คือการ ชักจูงเข้าหมู่หรือว่าชักนำเข้าหมู่เนี่ยมันก็มีความจำเป็นและสำคัญสำหรับวิทยากรนะครับ คนกลุ่มคนฟังไม่มีความรู้เรื่องนวดเลย เราต้องมีบทนำครับ มีบทนำมีคำอธิบายเสริมบทนำ อ่าสมมติว่าเอาเอาเอาในห้องนี้นะเดี๋ยวผมทำตัวอย่างนะ ในห้องนี้ไม่มีใครรู้เรื่องนวดเลยนวดไม่เป็นสักคนเลย นะ แต่ผมได้รับเชิญมาพูดเนี่ยผมก็บอกว่า อ่าผมก็บอกว่า อ่าคุณหนูหนูทั้งหลายขา วันนี้นะคะ เรา จะมา ฟังเรื่องในสิ่งที่เราไม่เคยฟังมาก่อน นะครับ เรื่องนี้ ถ้ารู้แล้วนะ ต่อไปเนี่ย เราจะได้ประโยชน์ เป็นอย่างมากเลย สำหรับเรื่องที่เราไม่เคยฟังมาก่อนเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าบทนำบทนำเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายแบบนะมี อะไรนะ เอ่อ พาดหัวข่าว กล่าวคำถาม ความสงสัย ให้รื่นเริง แล้วก็เชิงกวีเชิงกวีนะ เมื่อกี้ที่ผมนำมาเนี่ยเป็นการ อะไรนะ พาดหัวข่าว แล้วก็พร้อมทั้งกล่าวคำถามพร้อมทั้ง ความสงสัยในตัวเสร็จ เพื่ออะไรเพื่อให้คนฟังเริ่มสนใจ ว่าเราจะพูดอะไรต่อไป
อืม อย่างนี้นะครับ คือ เราก็จะขอ ผู้ที่ กล้าหาญชาญชัยครับ ผู้ที่มีความพร้อมที่สุดก่อน ใน ระหว่างโต๊ะที่หนึ่งถึงโต๊ะสิบห้า ท่านใดที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้แทนบรรยายโต๊ะใดก็ตามถือว่าท่านเป็นผู้ที่มี ความกล้าหาญ มีความแกร่งกล้า แล้วก็ถ้าจะเป็น สุภาพสตรีก็ถือว่าต้องเป็นวีรสตรีประจำโต๊ะนะครับ ถ้าเป็นบุรุษก็วีรบุรุษประจำโต๊ะ ท่านก็จะเป็นผู้ที่สร้างวีรกรรมประจำโต๊ะนะครับ เป็นผู้ที่มีเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ได้ได้แล้ว เอาตอนนี้ได้ทราบแล้วครับว่าโต๊ะที่มีความพร้อมที่สุดเป็นโต๊ะที่คนชอบมากคือโต๊ะที่แปดครับ เอาขอเชิญนะครับท่านที่เป็นผู้แทนขอเชิญครับ เออขอจัดคิว เอาท่านวิชาวิจารณ์อันดับแรก แล้วก็ประกบด้วยคุณมเหศักดิ์เป็นทุกทุกครั้งนะครับเอาเป็นแบบนี้นะครับแล้ว ท่านต่อไปก็คิวต่อไปก็อาจารย์ฉลองแล้วก็ประกบด้วยคุณมเหศักดิ์แบบนี้นะครับรูปแบบเราจัดแบบนี้นะครับ
เรียน ท่านนายกและคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันบุษบาแซ่ตัน เอาและขอสวัสดีกับเพื่อนๆที่เข้าอบรมทุกท่านด้วยนะคะ รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาเยอะเลย ก็ วันนี้หัวข้อที่จะมาพูดก็เรื่อง อ ประวัติ การนวดไทย ซึ่งการนวดแผนไทย เมื่อก่อนสมัยก่อนก็จะเป็น พ่อปู่ชีวกนะคะ ที่ ท่านได้ ไปรักษาพระฤาษี ซึ่งจะมีตัวยาแล้วก็นวด พวกสมุนไพร แล้ว ต่อมา ก็จะเป็นเอ่อก็คือ ได้นำเข้ามาในประเทศไทย ตอนรู้สึกนี่จะแต่จะจำพศไม่ได้นะคะ แต่จะเป็นช่วง ตั้งแต่สมัยรัชเออสุโขทัยอะค่ะ และ รัชกาลที่หนึ่ง ถึงรัชกาลที่สาม เพราะว่าที่พูดอย่างนี้เพราะว่ามี เอ่อ ศิลาจารึกเป็นหลักฐานไว้อยู่ค่ะ สมัยก่อนเราได้เรียกว่านวดแผนโบราณ เพิ่งจะมาเรียกกันนวดแผนไทย เมื่อไม่กี่ปีนี้เองค่ะ และรู้สึกว่าจะจะมีคนเออสมัยก่อนเนี่ยเป็นพวกหมอตำแยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้การคลอดลูกเขาก็จะไม่มีโรงพยาบาลก็ต้องใช้หมอตำแย ก็จะเป็นการนิยมของคนสมัยก่อนและการรักษาแบบพื้นบ้านค่ะ ขอจบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับการนวดแผนไทย ต้องขอชื่นชมในความเป็นธรรมชาติของการใช้น้ำเสียง ในการที่นำเสนอเนี่ยสร้างความเป็นกันเองกับผู้ฟังได้เป็นอย่างดี ซึ่งสามารถที่จะดึงความสนใจจากผู้ฟังเนี่ยไปสู่ตัวคุณบุษบาได้อย่างน่าสนใจ แต่ส่วนที่อยากจะให้เพิ่มเติมแล้วก็ปรับปรุงคือพลังของน้ำเสียงในการที่เรานำเสนอเนี่ยต้องเป็นน้ำเสียงที่มีความหนักแน่น ที่จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเขามีความเข้าถึงข้อมูลที่ที่เรานำเสนอ ส่วนข้อมูลเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะกว้างๆไม่ไม่เน้นในรายละเอียดมากไป ซึ่งเดี๋ยวจะให้อาจารย์มเหศักดิ์ได้เพิ่มเติมสำหรับข้อมูลที่เกี่ยวกับการที่มีความหนักแน่นเนี่ยจะเป็นอย่างไร แต่ส่วนรูปแบบของการนำเสนอเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีสรุปจบที่เกิดความเด่นชัดในเรื่องของการที่จะบ่งบอกให้รู้ว่าสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยจะให้อะไรกับสังคมหรือผู้ที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ แต่เชื่อว่าในการบรรยายครั้งต่อไปคุณบุษบาจะเป็นนักบรรยายที่น่าฟังครับ ขอบคุณครับ
Hello, Charles. How are you?
Fine, thank you. And how are you?
I'm fine, thank you.
อ่าขอบคุณค่ะ จุดฝ่าเท้าใช่ไหมฮะเราเรียกว่าอะไรฮะการกดจุดฝ่าเท้า reflexology reflexology นะคะ ถ้าว่าจุดสะท้อนก็ reflex point จุดสะท้อนนะคะ อ่า ทีนี้เขาเขาเข้ามาเขาบอกว่า I would like a Thai massage one hour นะคะ แล้วเขาก็จะถามต่อว่าราคาเท่าไหร่ พูดว่าไงคะ How much per one hour? เออก็ราคาเท่าไหร่สำหรับหนึ่งชั่วโมง one แปลว่าหนึ่ง hour หนึ่งชั่วโมงนะคะ hour ชั่วโมงนะคะเขาก็จะถามว่าถ้าผมนวดไทยเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคิดราคาเท่าไหร่ เราคิดเท่าไหร่คะ two hundred ดอลลาร์ or บาท one two hundred บาท per one hour แปลว่าอะไรคะสองร้อยบาทต่อหนึ่งชั่วโมงสำหรับการนวดไทย
ท่านนายกสมาคมวาทศาสตร์ เพื่อการสร้างสรรค์ ท่านคณะกรรมการ ทุกท่าน วันนี้ ก็เป็นวันสุดท้ายครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ จบการสัมมนามาสามวันนะครับ หวังว่า ทุกท่านคงได้ประโยชน์ในการ โครงการอบรมครั้งนี้ ซึ่ง ที่เราตั้งโครงการเช่นนี้ที่ชื่อว่าโครงการอบรม การพูดในที่สาธารณะ สำหรับคนตาบอด ที่ต่อท้ายว่า เพื่อเป็นผู้บรรยาย วิชาชีพด้านการนวดก็เพราะว่าส่วนมาก เราก็จะเป็นหมอนวด เพราะคณะกรรมการได้ ตั้งหัวข้อเช่นนี้เพื่อเพื่อการอบรมฝึกการพูดเนี่ยนะครับเพราะเราเชื่อว่า ไม่ว่า กิจการใดๆ จะ มีความเข้าใจกันก็ต้องผ่านการฝึกการพูด ฉะนั้น การพูดจึงเป็นเรื่องสำคัญ ท่านจะมีความรู้มากมายประการใดถ้าสื่อสารผู้อื่นไม่เข้าใจ ก็ย่อมไม่ได้ประโยชน์ฉะนั้น จุดประสงค์ที่สำคัญคือการถ่ายทอด วิชาความรู้หรือว่าสื่อสารซึ่งกันและกันให้เข้าใจอันนี้ โดยเฉพาะในที่สาธารณะนะครับ ฉะนั้น เราจึง ตั้งโครงการนี้ขึ้นมา ซึ่ง ได้รับความร่วมมือจาก สมาคมวัฒนศาสตร์ เพื่อการสร้างสรรค์ และท่านวิทยากรผู้ ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ที่มาร่วมบรรยายครั้งนี้ซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่า ทุกท่าน มีความรู้ ความสามารถในการถ่ายทอด ซึ่งคุณวุฒิทุกท่านก็เห็นอยู่แล้วฉะนั้น ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้มาร่วมสัมมนาในครั้งนี้ และกิจการครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณ สมาคมวัฒนศาสตร์คนตาบอดเพื่อการสร้างสรรค์ คณะ วิทยากรทุกท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณอาสาสมัครทุกท่านที่มาร่วม งานในครั้งนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้ ประโยชน์ในการสัมมนาครั้งนี้เพื่อ ไปเพิ่มเติม ความรู้ต่อไป สุดท้ายนี้ ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งท่าน เคารพนับถือ อวยพรให้ท่าน มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายทั้งใจ กับ เดินทางกับ บ้านโดยสวัสดิภาพโชคดีครับขอบคุณครับ